รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
JESSIE MUM แบรนด์อาหารเสริมเพิ่มน้ำนมสำหรับคุณแม่จากสมุนไพรธรรมชาติ ร่วมรับรางวัลในงาน Amarin Baby and Kids Award 2022 จากเครือข่ายแม่ลูกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย โดยกองบรรณาธิการเว็บไซต์ Amarin Baby and Kids ในเครือบริษัท Amarin Printing and Publishing จำกัดมหาชน การันตีด้วย 2 รางวัลคุณภาพได้แก่ รางวัล Editor Choice ผลิตภัณฑ์เพิ่มน้ำนมชนิดเม็ด และรางวัล Mommy's Choice Awards ผลิตภัณฑ์เพิ่มน้ำนมชนิดเม็ด พร้อมยืนยันความสำเร็จในการเป็นสมุนไพรเพิ่มน้ำนมอันดับหนึ่งในดวงใจแม่ลูกอ่อนทั่วประเทศ พุ่งเป้าไปสู่การส่งออกผลิตภัณฑ์ในอาเซียนและประเทศแถบตะวันออกกลาง
เป็นครั้งที่ 2 ของแบรนด์แล้วที่ได้รับรางวัลจากทางอมรินทร์เราทุ่มเททำงานหนักดูแลลูกค้าทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยมีสต็อกนมเลี้ยงลูกได้นะครับ พยายามทำให้ลูกค้าเนี่ย ทำสต็อกนมได้จริง เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมแม่ได้จริง ๆ นะครับ
ขอบคุณแม่ๆทุกคนนะคะ ที่ช่วยโหวตให้เราได้รางวัลนี้ ถ้าไม่มีแม่ๆก็คงแบบมายืนอยู่จุดนี้ไม่ได้ค่ะ
ติดต่อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายในออนไลน์ แล้วก็ร้าน Baby Shop ทั่วประเทศนะครับผม